ได้ข่าวว่านายตกรอบแล้วเหรอกองหน้าเด็กเส้นของช่องเราสนใจมาหาความท้าทายใหม่ๆที่โอทัฟฟอร์ดไหมครับชวนมันต้นคลิปนี่แหละชอบจริงๆาาสวัสดีแฟนช่องทุกท่านด้วยนะครับคลิปสรุปข่าวประจำวันที่26เดือน10ปี2565ก่อนไปรับชมรับฟังเนื้อหาข่าวสารในคลิปนี้ขอคนละ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งการกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปโตรุ่งในวันที่เสียงยังไม่กลับมาร้อยเปอร์เซนตอนนี้กลับมาได้ประมาณหกสิบเจ็ดิเปอร์เซนตได้แล้วต้องกืนน้ำลายบ่อยๆนะขอภัยด้วยนะครับขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ส่งข้อความแสดงความเป็นห่วงนะครับถามไถ่มาทางอินบ็อกซ์แฟนเพจแล้วก็คอมเมนต์วิดีโอ youtube คลิปที่แล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูคลิปที่แล้วนะครับผมฝากไปดูกันโดยเดิอพี่น้องต้นคลิปจะเป็นตลาดซื้อขายนักเตะมีบทให้สัมภาษณ์ของคาเซมิโลเปิดใจหลังจากที่ทำประตูแรกในสีเสื้อของแมนยูได้แล้วก็ท้ายคลิปนะครับจะเป็นเรื่องของคริสเตโนโรนัลโดเรียกได้ว่าในที่สุดก็เป็นอันจบมหากราบภาคสองนะจริงๆภาคแรก มีมาแล้วนะครับคือนัดเจอกับราโยบายเยกานอันนี้ภาค2นะเออภาค2ก็หลังจากที่ลากยาวมานะครับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดเมื่อวานนี้นะก็ได้บทสรุปจบและเป็นที่เรียบร้อยก่อนดูเลยนะครับต้นคลิปเฮ้ย <laughs> ย้ายเสียงกูกลับมาหายเหมือนเดิมนะอู่เวนขออภัยด้วยนะตะกี้ผมบ่นเฉยๆนะ ข่าวตลาดซื้อขายนักเตะต้นคลิปนะครับรายงานจากเดอะซันอันนี้ก็เป็นสื่อที่เทียโลนะฮะเทียบวยของข่าวตลาดซื้อขายนักเตะฟังหูไว้หูแบบหนักๆมากๆเดอะซันเนี่ยเรนข่าวนะครับเขียนข่าวขึ้นมาเกี่ยวกับรูเบนเนเวสนี่ก็บตำนานแมนยูพอๆกับเซอร์เก้ไมเลนโควิดซาวิชรูเบนเนเวสนะครับข่าวจากเดอะซันเขาบอกว่าต้องการย้ายไปอยู่แมนยูเตด ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากไปนะครับตลาดมกราคมนี้เลยโดยมองว่าแมนยูเอเต็คือสโมสรนในฝันของรูเบนเนเวสเอ้านี่มันคนมีใจนี่ว่าโดยทางเนเวสนะครับแต่เลิกเดิมทีเนี่ยมีความต้องการในการอยากจะย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ที่แล้วแต่ก็ไม่มีสโมสรไหนที่ยื่นข้อเสนอเข้ามาซื้อตัวจากการที่บุพพมตั้นตางราคาค่าตัวไว้แพงมากๆ โดยทางแมนยูเอต์นะครับพร้อมจะส่งคนไปพูดคุยเจรจาเบื้องต้นเพื่อถามไทยนะครับถึงความเป็นไปได้ในดีลนี้เพราะตัวนักเตะเนี่ยกระตือรือร้นนะอยากย้ายมารวมทีมมากๆนอกจากแมนยูเอต์นะครับก็ยังมีอีก2สมโมสรยักษ์ใหญ่ที่ความสนใจเนเวสนั่นคืออาร์เซนอลและก็บาร์เซโลนาอย่างไรก็ตามนะครับเนเวสดูจะชื่นชอบนะแล้วก็เป็นแฟนตัวยงของแมนยูเอต์ คาดการกันว่าค่าฉีสัญญาของเนเวสอาจสูงนะครับถึงหลักตัวเลขที่มันไม่ต่ำกว่า80ล้านปอนด์เลยทีเดียวก็ไม่แปลกใจนะครับที่ไม่ได้ย้ายนะราคาค่าตัวขนาดนี้บางที่นี่เขาบอกว่าร้อยล้านปอนด์ก็มีข่าวต่อไปนะครับมาจาก Sky Sport ์เรื่องของชัวเฟลิกท่านผู้ชมจำได้ไหมครับว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาเนี่ยแมนยูมีข่าวกับชัวเฟลิกมาจากสื่อสายสเปน ระดับสูงด้วยนะรู้สึกว่าถ้าเกิดผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นรีเลโวแต่ว่าทางฝั่งอังกฤษเนี่ยปฏิเสธว่าไม่ใช่ความจริงซึ่งอังกฤษนะครับบอกว่าแมนยูเตดเนี่ยไม่ได้มีความต้องการอยากได้จริงจังแต่สื่อสเปนบอกว่าแมนยู Man U อยากได้มากๆแต่ติดที่ค่าตัวเนี่ยทำให้ดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นปัจจุบันล่าสุดนะครับอ้างอิงจากสกายสปอรชัวเฟลิกไม่ค่อยพึงพอใจ ความสัมพันธ์นะครับไม่ค่อยดีกับทาง Diego Simone s i m e เ n e ผู้การทีม a t l ล t i c o Madrid <S 1> <S 1> ความสัมพันธ์ของทั้งคู่เนี่ยไม่ค่อยดีนักมาอย่างยาวนานทําให้เฟลิก์ไม่มีความสุขแล้วก็เปิดกว้างที่จะย้ายออกจากทีมนะครับโดยเพราะอย่างยิ่งถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยตลาดหน้าหนาวน,นี้เขาก็จะพิจารณาซึ่งถ้าเกิด a n d ริดนะครับจะปล่อยตัวชัวเฟลิก์ไปเนี่ยราคาค่าตัวน่าจะไม่ใช่หลัก ตัวเลขที่มันต่ำกว่า80หรือ90ล้านปอนด์แน่นอนก็เดี๋ยวรอดูนะครับว่าแมนยูเตถ้าเกิดสนใจชัวเฟลิกจริงๆตามที่สกายสปอร์ตรายงานเนี่ยจะมีวิธีการในการไปเดินดิวมาร่วมทีมนะครับด้วยลักษณะรูปแบบไหนสกายสปอร์ตเนี่ยเขาบอกว่าแมนยูนะครับสนใจที่จะยืมตัวพ่วงด้วยออปชั่นซื้อขาดต่อไปนะครับมากันที่บทให้สัมภาษณ์ของคาเซมีโล เจ้าตันะครับมีความสุขมากๆที่สามารถทําประตูแรกในสีเสื้อของแมนยูได้สําเร็จแต่ก็ยืนยันนะครับยอมรับตามตรงว่าเกมรับเนี่ยมันต้องมาก่อนประตูคาเซมิโ่นะครับกล่าวว่าผมคิดว่าประตูอ่ะถ้าเกิดมันจะมามันก็จะมาเองนะโดยธรรมชาติทุกคนต่างรู้ดีว่างานของผมอ่ะมันคืออะไรหน้าที่ของผมคือการเล่นเกมรับช่วยเหลือทีม แล้วพาบอลออกจากพื้นที่อันตรายอย่างมีคุณภาพอันดับแรกก่อนเลยนะผมต้องโฟกัสกับการเล่นเกมรับผมต้องนำความสมดุลเข้ามาสู่ทีมช่วยเหลือเพื่อร่วมทีมในการป้องกันช่วยขึ้นบอลนั่นมันคืองานของผมแน่นอนว่าถ้าเกิดยิงประตูได้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่มันดีนะแต่สิ่งที่มันต้องมาเป็นอันดับแรกมันคือหน้าที่ของผมอะคือการเล่นเกมรับ ก็มีแฟนๆน,นะครับคอมเมนต์แสดงความชื่นชอบนะต่อการฉลองประตูอย่างบ้าคลั่งของคาซมิโร่นะครับผมนี่ก็ชอบมากชอบช็อตแกแหกปากมากอยากแหกปากเหมือนการตะเสียงไม่ค่อยอํานวยคาซมิโร่นะครับบอกว่าอย่างที่คุณเห็นนั่นแหละคือผมเป็นคนที่จริงจังมากๆนะเวลาทํางานเวลาที่ลงไปในสนามลงไปสู้เพื่อแฟนๆเนี่ย สิ่งที่พวกคุณเห็นนะ่ะนั่นคือตัวตนของผมข่าวต่อไปนะครับฟุตตี้อินไซเดอร์อันนี้ก็นอกเทียนะไม่ค่อยมีน้ำหนักสักเท่าไหร่นะครับฟังหูไว้หูหนักๆเลยแรนข่าวบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะแต่งตั้งไมเคิ้นเอ็ดเวิร์ดตอนผมเห็นข่าวครั้งแรกเนี่ยผมตกใจเลยนะมาไงวะเนี่ยถ้าเกิดสมมติว,ว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับผู้บรรดาสื่อหลักอย่างเดอะเลติกยูเคคงเล่นข่าวแล้ว ฟังกันก่อนนะครับเขาบอกว่าแมนยูเอตตดกำไงแต่งตั้งไม่เคิลเอ็ดเวิร์ดอดีผูดด้อำนวยการกีฬาคนเก่งของลิเวอร์พูลให้มาดูแลเรื่องของการอสืบเสาะมองหานักเตะเพชรเมร็ดงามนะครับเข้ามาสู่ทีมสมโมสรนะครับมองว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยเป็นคนที่มีความสามารถมากๆจะสามารถเข้ามาช่วยเรื่องของแผนผังองค์กรให้การทำงานนะครับมีประสิทธ,ธิภาพมากขึ้น คือณตอนนี้แมนยูเอตต์อ่ะเอาจริงเอาจังมากๆกับเรื่องของฟุตบอลและอยากที่จะมีโครงสร้างด้านกีฬาที่มันแข็งแกร่งแล้วก็มองว่าเอ็ดเวิร์ดเนี่ยคือคนที่ใช่มันก็มีข่าวนะครับว่าเอ็ดเวิร์ดอย่าร่วมงานกับแมนยูเอตต์มากกว่าทางเชลซีเชลซีก็เป็นทีมที่มีข่าวกับเอ็ดเวิร์ดเหมือนกันนะอีกเรื่องนึงนะครับคือข้อเสนอที่แมนยูเอตต์เสนอไปน่าจะเป็นเรื่องของจํานวนเงินค่าตอบแทนเนี่ย มันดีมากกว่าทางเชลซีนะครับเสนอไปแต่สุดท้ายท้ายสุดนะครับล่าสุดเบนจาคอบน้าข่าวของ CBS s คอนเฟิร์มนะครับว่าเอ็ดเวิร์ดยังไม่ได้ตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของงานใหม่ทางตัวของเอ็ดเวิร์ดยังไม่ได้เลือกแมนยูแล้วก็แมนยูเนี่ยยังไม่มีความใกล้เคียงนะครับจะแต่งตั้งไปเคลนเอ็ดเวิร์ดมาทำงานซึ่งเรื่องของงานใหม่ของเขานะครับ จะทำการตัดสินใจในอนาคตอันใกล้นี้ต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าช่วงนี้ช่องของเราเนี่ยนอกจากจะมีไลฟ์สดจากต่างประเทศไลฟ์ที่มันกระตุกกระตุกกระตุกนะก็ขอบคุณทุกท่าน,นมากที่เข้ามาดูไลฟ์สดนั้นเรายังได้มีโอกาสทำคลิปอ่านข่าวโดยที่เสียงผมเนี่ยเป็นแบบนี้อีกนะครับผมจะจดจำช่วงเวลานี้ไว้ อ่านข่าวกันต่อดีกว่านะครับต่อไปรายง,งานจากฟาบิซิโอโรมาโน่ทีมสองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังพยายามหาทางออกในดีลของวาบิซาก้าในช่วงตลาดมกราคมนี้ทั้งสโมสสนะครับถ้าเกิดปล่อยวาบิซาก้าออกไปได้เนี่ยจะได้ move on ไปหาแบ็กขวาคนใหม่ก็มีชื่อของเจเรม y ี่ฟิมปงที่อาจจะเป็นตัวเลือกแรกนะในการเสริมทัพตำแหน่งนี้อยู่มันชัดเจนมากว่านอกเหนือจากเรื่องการบาดเจ็บก่อนหน้านี้ คือการที่วอบวิซาก้าเนี่ยตัวเขาไม่ได้อยู่ในแผนการทําทีโผงเทนฮาสักเท่าไหร่นักเขาอ่ะไม่ได้เป็นตัวเลือกแรกก่อนด้าโลก,ก็ต้องมารอดูกันว่าสโมสรจะสามารถปล่อยเขาออกไปจากทีมนะครับในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ได้ไหมเพื่อเพิ่พโมโอกาสในการไปหานักเตะตาแหน่งนี้เข้ามาสู่ทีมพาดหัวข่าวหลักในคลิปนี้นะครับจะเป็นเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดหลังจากที่ลากยาวมา ตั้งแต่นัดพบกับสเปอร์ล่าสุดก็เมื่อวานนี้ได้ข้อสรุปจบลงแล้วสำหรับมหากราบเรื่องราวดราม่าในครั้งนี้คริสเตโนโรนัลโดนะครับรายงานจากรอบดอร์สันผู้สิบข่าวของ ESPN โร od นัลโดนะครับได้มีการเข้าพูดคุยเพื่อหาทางออกกับทางเอริกเทนฮาร์กเมื่อวานนี้ผ่านมาเขาบอกว่าปัญหาทุกอย่างเนี่ยได้รับการแก้ไขแล้วทุกอย่างจบลงแล้ว ทางตัวของพี่โดนะครับได้กลับมาซ้อมกับเพื่อร่วมทีมแล้วก็มีโอกาสสูงมากๆนะอันนี้รายงานจากคิสวีเลอร์นะครับนักข่าวของเดลี่เมลที่โรนัลโด้นะครับน่าจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมยูโรปาลีกที่พบกับเชอริฟขอขั้นเรื่องของพี่โดนิดนึงนะครับนอกจากพี่โดคนที่คัมแบ็กกลับมาฝึกซ้อมก็เช่นแฮร์รี่แม็กควายดอนนี่ฟานเดเบกและวาบิซาก้าส่วนมาซียาวเนี่ยมีรูปว่าขับรถเข้ามาแล้วเหมือนกันนะ แต่น่าจะไม่ได้ลงซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมนะครับน่าจะซ้อมแยกเพราะว่าไม่ได้มีภาพนะซ้อมร่วมกับเพื่อนร่วมทีมแต่ของแม็กควายฟานเดเบกโอปิซาก้าเนี่ยมีแล้วก็มีคนนะครับสังเกตได้ว่าแฮร์รี่แม็กควเนี่ยผอมลงหรือเปล่าคุณเนี่ยรีนขึ้นหรือเปล่าเออก็สำหรับแมนยูเอต็ดนะครับจะลงทำศึกยูโรปาลีกพบกับเชอริฟ น่าจะเป็นโอกาสที่มันเหมาะสมที่สุดที่เทนฮากจะโรเตชันผู้เล่นตัวหลักบ้างบางคนเพราะบางคนเนี่ยลงสนามติดต่อกันมาหลายนัดมากๆอยกตัวอย่างเช่นดิซานโดมาติเนสบูโนโฟแฟนันมาคัทแรดฟอร์ดผมก็บ่นไปในไลฟ์สดหลังเกมนัดที่แมกโทมินีเนี่ยลงไปยิงประตูชัยช่วงทดเจ็ดนะครับว่าอยากให้พักกลุ่มนักเตะเหล่านี้บ้าง กลัวจะล้าแต่ถ้าเกิดนะครับเราพักลิซานโดเกมนี้นั่นหมายความว่าคู่เซนเตอร์น่าจะเป็นเดอะเซยกับเดอะถอยเ้ยเอาหน่อยไว้ทั้งพี่เลิฟทั้งแฮร์รี่แม็กไว์ยังเชียร์อยู่นะยังให้กำลังใจอยู่ตราบใดนะครับที่ยังสวมเสื้อแมนยูถึงผมจะอัมบอย กลับมาที่เรื่องของโรนัลโดนะครับรายงานข่าวจากแมนเชสเตอร์อินนิ่งนิวสื่อท้องถิ่นบรรดานักเตะภายในห้องแต่งตัวอันนี้ออกแนวตายเตียงปีศาจแดงบรรดานักเตะภายในห้องแต่งตัวรู้สึกประทับใจนะครับในความละเอียดอ่อนการเอาใจใส่เรื่องของประเด็นต่างๆเล็กๆน้อยๆรวมไปถึงจุดยืนนะครับอันแน่วแน่ของเอริกเทนฮารกรวมไปถึงวิธีการใช้อำนาจจัดการสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น นอกจากนี้นะครับยังมีการเปิดกว้างให้ตัวของโรนัลโดนั้นกลับมาซ้อมกับเพื่อร่วมทีมเหมือนเดิมและก็ยืนยันว่ายังคงเป็นคนสําคัญภายในทีมบรรดานักเตะภายในทีมนะครับยอมรับตามตรงว่าโรนัลโดเนี่ยควรที่จะได้รับบทลงโทษนะครับจากพฤติกรรมดังกล่าวถึงแม้ว่าตัวของพีโด้นั้นจะยังได้รับความเคารพอ,อย่างสูงจัดอ้อนน้องในห้องแต่งตัวเหมือนเดิมแต่เรื่องนี้ไม่มีใครเข้าข้างโรนัลโดนะครับ นักเตะของแมนยูเอต็ดมีความสุขมากๆนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยเชื่อว่านี่คือหนึ่งในฟอร์มการเล่นที่มันดีที่สุดของพวกเขาจากการเปิดบ้านเอาชนะสเปอร์ได้อย่างหมดจดแถมยังไปได้หนึ่งคะแนนสำคัญจากแซมฟอร์ดบิชของลูกโคนาทีบาบของคาเซมิโลมันจึงเป็นสัปดาห์ที่มันดีมากๆช่วยเพิ่มความมั่นใจแบบสุดขีดให้กับบรรดาน,นักเตะของแมนยูเต็ดแล้วก็เอริกเทนฮา การคุมทีมของเทนฮานะครับได้รับเสียงตอบรับที่มันดีตั้งแต่แรกตัวนักเตะมีความสนุกกับการทํางานร่วมกับเขานักเตะบางคนนะครับรู้สึกว่าได้รับประโยชน์อย่างมากนะจากคําแนะนํารายละเอียดเล็กๆ,ๆน้อยๆและมีความต้องการที่มันชัดเจนในการที่จะช่วยกันพาสโมสรกลับไปสู่จุดที่มันเคยอยู่แล้วก็ตรงนี้ผมแถมเข้าไปให้เพิ่มนะครับเป็นเบกกิ้งนิวโค้ดของเชริฟลาออก ก่อนเกมนะครับที่พบกับแมนยูโค้ชของเชอรีฟเนี่ยลาออกแล้วจะเจอบอลเปลี่ยนโค้ดไหมเนี่ยถ้าเกิดชอบใจคลิปนี้ฝากกระทึบปุ่มไลค์มารัวๆนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามให้กันด้วยเดอพี่น้องสามารถคอมเมนต์พูดคุยด่าร่าได้เหมือนเช่นเดิมนะครับแต่ยังไรซาบอลเปลี่ยนโค้ดก็ยังไม่น่ากลัวเท่ากับบอลที่ไม่มีความคมของแนวรุกฝั่งตัวเองตอนนี้นะครับโรนัลดก็ได้กลับเข้าสู่ทีมเหมือนเดิมแล้ว อนาคตไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะมกราคมนี้หรือจะซัมเมอร์ปีหน้าโรนัลโดนะครับจะย้ายออกจากทีมเมื่อไหร่แต่ยังไงซะผมก็ยังเชื่อมั่นในตัวพี่โดอยู่เสมอนะผมเคยพูดนะครับว่ายังเชื่อว่าโรนัลโดยังมีก๊อกหนึ่งผมไม่คิดว่าโรนัลโดหมดแล้วผมคิดว่าพี่โดยังมีก๊อกหนึ่งเพราะฉะนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าสำหรับตัวผมนะ จะได้เห็นนะครับพลังแฟงอีกเครื่อกนึ่งอะในสีเสื้อแมนยูหรือว่ากับทีมทีม,ทมอื่นยังคาดหวังนะครับการทำประตูจาก Ronaldo โรนัลโด้รวมไปถึงแรดฟอร์ดคมๆหน่อยไปดูบอลที่อังกฤษเนี่ยเขาเตรียมทุกอย่างรอจะฉลองให้มึงแล้วเนี่ยหนึ่งร้อยประตูอีกสองลูกแม่งมายิงสักทีซานโชด้วยยังให้กำลังใจอยู่นะให้เคนฟอร์ม เค้นความมั่นใจกลับมาให้ได้อันตโตนี่ปั่นโค้งๆรวมไปถึงบูโน่แฟนานแล้วก็คนนื่นช่วยกันทําประตูนหน่อยนะช่วยกันยิงหน่อยนะครับคือณนะตอนนี้ระบบรูปแบบการเล่นเนี่ยทั้งกองหลังตรงกลางมันดูที่จะมีความสมดุลมากขึ้นแต่เดี๋ยวก็ต้องรอดูนะขาดวารานจะกระทบขนาดไหนแต่ผมว่ากระทบพอสมควรเลยครับก็เป็นกำลังใจกับนักเตะทุกคนนะครับโดยเฉพาะอ,อย่างยิ่งบรรดาตัวรุกช่วยกันผลิตสกอร์หน่อย พรุ่งนี้ยังภาวนาเหมือนเดิมนะครับให้เสียงตัวเองดีขึ้นถ้าเกิดวันนี้มีบางช่วงที่แบบเสียงมันแฮบๆมากๆก็ต้องขออภัยมาที่นี้ด้วยพรุ่งนี้จะเป็นคลิปก่อนเกมนะครับแล้วก็จะแถมข่าวนู่นนี่นั่น,นของแมวเต็ดไปให้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า bye บ๊ายบายจุบ๊บๆฝากกดติดตามให้กันด้วยเดอิอพี่น้อง